อ่าเราอยู่ที่โรงพยาบาลพิสัยเวชนะครับ ก็จะเป็น งานประจำปี รับพรก่อนปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี่คุณหมอมิวก็พา ทีมงานพี่น้องชาวเทศบาลนะครับ แล้วก็ พี่น้องที่ฮักแพงนะครับ มามาขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับ อ่า มามาอ่ะ เริ่มต้นศักราชใหม่ที่ดีนะครับ โชคดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสวัสดีปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์จ้าอ่ะ จ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า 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 <laughs> อ่าบรรยากาศชื่นมื่น อ่าเริ่มก็ส่งน้ำพระก่อนนะครับส่งน้ำพระก่อนแล้วก็จะมาส่งน้ำผู้ใหญ่นะครับนี่ส่งน้ำคุณหมอสันคุณหมอสมชายนะครับ อ่าและผู้บริหารโรงพยาบาลพิสัยเวชนะครับนี่ คุณหมอสันก็นายกในดวงใจของชาวพลพิสัยนะครับอ่า นี่มีคุณแม่หนูนินนะครับ คุณแม่หนูนินคุณแม่กองศรี อ่าคุณพ่อดาวเรืองนะเนี่ยพ่อดาวเรือง ท่านอาจารย์สิทธิพันธ์นะครับนี่ นี่คุณหมอต้ม คุณหมอเป้า <laughs> คุณหมอเป้าเปียกหมดแล้ว จ้า เล็กๆน้อยๆ จ้า มามามาอ่ารับพรรับพรกัน จ้า จ้าเดี๋ยวดีมีแหงจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ออนจ้า <laughs> เพิ่นกระหดน้ำเฮา นี่เสื้อสวยเลยทีมโรงพยาบาลพิสัยเวชนะครับมา อ่า <laughs> มามาสวัสดีวันสงกรานต์นะครับสิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้านี่นี่นี่
ฉะนั้นก็ตอนนี้ครับ
มามามาแอดมินโอละหนอสทโอนะครับ อยู่ที่วัดนักบุญกลาล่านะครับ ที่บ้านปักหมูจ้าเช้านี้ สิบสอง เมษายน มีโครงการวิ่งนะครับนะ Run for Love นะครับนี่อ่ะกิจกรรมดีๆที่ที่พี่น้องบ้านปักหมูจัดนะครับ ก็จัดที่วัดคริสต์นะครับนี่อ่ะ วิ่งเสร็จแล้วแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ส่งน้ำผู้สูงอายุนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวคุณหมอกำลังลงมา
มาหรือยัง
มาแล้วครับจ้า <laughs> งานงานนี่ เออ มามามาก็ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ
กับผู้ครูและนักเรียนนะครับที่เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียน ได้มาจัดจำหน่ายสกู๊ปเพื่อร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับแล้วก็บรรดาเด็กๆร่วม
จ้า กิจกรรมดีๆจ้านะครับ มารับพรรับพร จ้า
ในช่วงบ่ายนะครับกับบรรดาลูกหลานเด็กๆบางสอนนะครับที่บ้านปักหมูพวกเราด้วย
เออ อ้าวได้เห็นภาพรวมๆ <laughs> มวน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 โอ้ประเทศอุโมงค์น้ำ มีอุโมงค์น้ำจ้า อ่าวันสงกรานต์นะครับ นี่ ที่บ้านปักหมูนะครับ บ้านปักหมูอ๋อเอาหดน้ำหดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ เอออ่ะ จ้า อ่ามามาเดี๋ยวเราไปทางโน้นไปไหว้หลวงพ่อ ครับ จ้า ครับเชิญครับ จ้าอ่ะโอเค ครับจ้า อ๋อนี่เด็กๆก็เล่นกันม่วนเลยม่วนเลย
เดี๋ยวขอขอหยุดเสียงแป๊บหนึ่งครับผอ เดี๋ยวทางคุณหมอมิวนะครับ ก็จะได้มาพบปะพี่น้องนะครับ เพื่อให้พรนะครับโอกาสวัน
ครับปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สงกรานต์วันปี
วันสงกรานต์นะคะที่
อ่าบรรยากาศอบอุ่นนะครับนี่มาขอบคุณครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับอันนิดนึงขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้องของเราได้ร่วมกันอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะคะวันนี้เราจะมีความสุขสนุกสนานกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก่อนนะคะ
เช่นเดียวกันครับผมสวัสดีปีใหม่ครับมีสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ
พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเตรียม
อ่ะเปียกนิดนึง เดี๋ยวจะไปงานต่อ
แห่กันในวันนี้นะคะ
จ้า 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 ป่ะอ่ะขออนุญาตก่อนนะครับท่านจ้าครับผมจ้า
แม่เตี้ยอยู่
กลับก่อนครับพี่จ้า <laughs> อ่าเล่นสนุกเลยนะครับนี่เขาใส่เสื้อทีมกันโอ้เป็นตาหัก จ้า <laughs> จ้า จ้า กลับก่อนครับ จ้า
ขอบคุณคุณหมอนะครับวันนี้คุณหมอมีเวลาจำกัดนะครับคุณหมอจะไปงานต่อ
<laughs>
ขอบพระคุณคุณ
เพิ่นหอบสอยดาวกลับบ้านแล้วได้แค่ได้อย่างไงนี่นะครับมามามา
วันนี้ให้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว นะครับก็ทีมงานทุก
พามาเอาบนบ้านหนองหอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณความรักความเมตตาครับที่ยกมือมอบให้กับกลุ่มศิลปินทีมงานเก่งวัชราภรณ์ครับ
จ้าเอามาติดดอกไม้ก่อนนะครับติดดอกไม้ก่อน
ที่มีโอกาสมารับใช้มิตรรักแฟนเพลงกันในวันนี้ พี่น้องขออนุญาตใช้สาวครับสักสองสี่ผลงานเพลงครับ
อ๋อเอาเอาเอา จ้า เรารถก็จะเข้า <laughs> รถก็จะเข้า
จากนั้นสิบนาฬิกาโดยประมาณครับทีมงานเราจะเริ่มทำการแสดงสู่สายหูสายตา
โอ้
ของคณะสถานคุณพ่อเจ้าภาพท่านคุณแม่เจ้าภาพกราบขอบพระคุณสำหรับพ่อครัวแม่ครัวครับ
หอมหอมหอมไส้กรอก
กับข้าวกับปลาอาหารน้ำดื่ม
จ้า
วันนี้อิ่มหนำสำราญกันอย่างเต็มที่
โอ้นี่นี่นี่
อาหารหวานคาว พ่อครัวแม่ครัวยกมาให้กับลุงกลุ่มลูกหลานศิลปินทีมงานเก่งพัชราภรณ์ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่าเดี๋ยวมีหมอลำเดี๋ยวมีหมอลำ พี่น้องมากันหลายละเออมามามา จ้า <laughs> มามามาพี่น้องมาหลายละนี่ สวัสดีครับอาจารย์ทัศนัย
เช็คเช็ค
จ้า
test เช็ค test เช็ค test
มามา มา
test test
<laughs> อ่ามี มีโรงทานนะครับโรงทานตรงนี้จะมาทำบุญ จ้าโรงทานลูกชิ้นแซ่บๆเออมีโรงทานลูกชิ้น ต้นเงินต้นทองนะครับนี่ มามามา <laughs> จ้าบนบ้านหนองหอยบนบ้านหนองหอยนี่นะครับมา มาเดินฝั่งนี้ อ๋อเป็นรำวงชาวบ้านนะครับรำวงชาวบ้าน เออเดี๋ยวย่างไปเมืองทางพ้น สวัสดีครับจ้าพี่มากับคุณหมอครับมากับคุณหมอมิวครับจ้า ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่น ครับผมจ้าเดี๋ยวเพิ่นเพิ่น เออพี่น้องมา เอาเดี๋ยวมาดูสอยดาวทางนี้ สอยดาวจกไหพาโชคนะครับมามามา โอ้เดี๋ยวของเต็มเลย ของเยอะเลยของเยอะเลย สอยดาวบัตรสี่สิบบาทสามใบร้อยนะครับสามใบร้อย เอาของเพิ่นเบิดแล้ววะ <laughs> จ้า
วันนี้ฟอกันที่เขาครับกับลุงลำวง
อ้าว นางรำขึ้นแล้วจ้านะครับมามา
ย้อนยุคร่วมสมัยกับกิ่งพัชราภรณ์นะครับ กับสวัสดีครับที่รักแฟนเพลงทุกท่านครับนะครับกลุ่มศิลปินทีมงานของกิ่งพัชราภรณ์ครับรำวงย้อนยุค
บนบ้านหนองหอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่มามาอ่า
รำวงร่วมสมัยรำวงขนาดแท้ วันนี้ได้ก้าวสาวขาขึ้นบนเวทีครับขอบคุณความรักความเมตตาที่บรรดาศรัทธาคณะเจ้าภาพมอบให้ในวันนี้กับกลุ่มศิลปินทีมงานของเราในวันนี้กว่าสามสิบชีวิตครับ ขอบพระคุณความรักความเมตตาขอบพระคุณศรัทธาคุณพระเจ้าภาพท่านคุณแม่เจ้าภาพที่มอบให้ในวันนี้ก่อนอื่นก่อนใดครับก่อนที่ทีมงานเราจะบรรเลงเพลงอื่นใดนั้นก่อนที่เราจะได้นำ
อ่าไหว้ครูก่อนจ้านะครับมา
กิ่งพัชราภรณ์มาแล้ว เปิดเครื่องให้ดังๆโอ้ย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 
กราบสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีครับปีใหม่ไทยครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เก่งพัชรพรมาแล้วพี่น้องฝากลูกฝากหลานฝากทีมงานด้วยเด้อครับ
หอมดอกมะกะเงียงยามฟ้าได้รำลงมาแอบแอบเขียดชนะ ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียด บ้านมันน้ำลงอีก พ่อผู้ผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมารีบรุดไถหุดนารีบนำฟ้า ฟ้าวนำเฮอคน
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั้นดอกนะบ่นาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า
ไอ้ผู้ไอ้ผู้ปากโคนะปากโคนะ
โอ้ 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 โอ้โอ้นอละโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้ฮะโอ้โอ้นอฮะโอ้โอ้นอโอ้ฮะโอ้ โอ้นอ
เคยบนเสียงกบร้องกบกบขอบลำเนา ผักเพกผักกระเดาผักกระโดดและผักอีหินธรรมชาติแห่งบรรณาฝนตกมา
มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินไว้บุญน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อมาเด้ออายนับวันจะกลับปลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคนผมเสียงสูงทงทะลุเข้ามาเล่นแต่ลงตรงเสียงแคนผมเสียงสอนแล้วก็อ่อนอีแล้ว มาเด้อมาเที่ยวกันต่อ
อ่าเปิดรอบเหมาเปิดรอบเหมา
ได้แต่จ้องเฝ้ามองรักเธอเอาไว้ในใจ จะเอ่ยว่าจาก็กลัวควันตาเจ้าอะไร ทุ่มกระสวงในก็กลัวว่าใครเอาเธอไปครอง ผู้แม่จะจำพี่ฝันถึงเธออยู่ทุกนาที เที่ยวระรีผู้ชายอย่างพี่และเชิญฉันไปครอง จะพูดยังไงให้เธอเพลอใจลงรักและมองวาสนาพี่ดอกเสียแล้วแม่ชอสะเดา พูดไป สองพายเรือยิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เห็นพกขึ้นภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักชะเอ่ยร้อนใจ ร้อนเงินไฟที่ไม่ลำบาก รู้จักรักแต่รู้จะพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ้า ที่เกี่ยวไม่ เป็น อยากจะเกี่ยวซะเหลือเกินสาวบ้านหนองหอย พูดไป สองพายเรือยิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เห็นคบขึ้นภูเขาบ้านแต่
ขอเสียงสาวหนองหอยหน่อยครับ ขอบคุณความรักความเมตตาครับ เดือนสามนกเอาเอามันห้องนกจุกห้องนกมาห้องใบวอนจะไปสวีวีวีจะไปสวีวีวีถ้าพูดเฮามีแต่คงจะได้เจอกันถ้าพูดเฮามีแต่คงจะได้เจอกัน พอสอสองสี่เก้าเก้า สาวบ้านแต่กี่จากยานเดือนสามนกเอาต้นห้องนกจุกห้องนกห้องใบวอน จะไปสวี จากไปสวีวีถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอกันถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอกัน อยากไปในช่วงนี้ครับเป็นจังหวะเราวงในช่วงแรกๆแล้วก็ช่วงนี้ครับ จะไปไปสองฉบับได้รับหรือเปล่าคนนี้จากไปสวีวี จากไปสวีวี ถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอกันถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอชมเดือนสามแล้วก็บอกมาทอง ทองมาทองบ่อยๆจากไปสวีวีจากไปสวีวีถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอกันถ้าบนเฮามีเราจะได้เจอกัน
ขอให้เพิ่นคิดในใจ
อ่าเห็นต้นโพใหญ่ถูกตัดไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็จะเป็น
เฮาให้เวลาท่านเจ็ดมื้อว่าซั่น
นี่หลวงพ่อใหญ่วัดจอมนางนะครับ วันนี้มีปุ่นตบประทาย
ฮอดมื้อที่เจ็ดเฮาสิลงมารับคำตอบว่าซั่น
สร้างก่อปราสาททรายนะครับ มือ
ถ้าเจ้าตอบ
อ่าสงกรานต์มือสุดท้ายเนาะตามประเพณีนะครับนี่ถ้ามาจอมนางนี่
ข้าสิตัดคอเจ้าว่าซั่นอันนี้เสียงกบิลพรหมเด้อแม่เด้อ
เตรียมน้ำส่งพระสวยงามมากเลยเนี่ยโอ้ยดอกบัวลอยงามๆ ตาคุณตาคุณยายกลับมาเห็ดเทียนเวียนหัวไว้ถ่า
ธรรมาบาลก็ได้โอ้ยตายแล้วเนาะกูนี่เนาะว่าซั่นจะบินละพวกมาเอาหยังเนาะมาถามนี่เนาะว่าซั่น
ถ่าทำพิธี จ้ะอันนี้ก็เป็นพระ พระประจำวันเกิดพระปางต่างๆนะครับมาทำบุญนะ
นั่งคิดนอนคิดมือกายหน้าผากคิดอยู่ฮอดมือที่หกแม่เอ้ย
เออญาติโยมพี่น้องทางบ้านจำนางและพี่น้องผมพิสัยหลายๆคนก็มาซอยกัน จ้า อาโยมเป้ามาแล้วสวัสดีพี่เป้าครับจ้า
คิดจังใดก็คิดบ่ ออกว่าซั่น
มามามาเออไม่เห็ดบ่นน้ำกัน
มืออื่นกับบินละพุ่มกับสิลงมา
จ้า
รับ เอาคำตอบเราเฮ็ดจังใดเราสั่นฮอดมือที่หกก็สิหนีไปลีกับบินละพุ่มปนะ
โอ้นี่นี่เพิ่นเอากาบกล้วย
เพิ่นว่า
กาบกล้วยมาห่อเทียน
แลนเข้าไปในป่าเท่านั้นแล้วบาดนี้แลนลีกับบินละพุ่ม
จ้า เออนะ กาบกล้วยมาห่อเทียนนี่ก็เป็นน้ำมนต์ไอ้น้ำหอมนะครับน้ำหอมเครื่องหอมน้ำหอมต่างๆที่เตรียมมานี่เอามาตั้งไว้เดี๋ยวเขาไปสวดน้ำกัน สาธุ มีดอก ต่างๆใส่ห้าบกกูด เออหลายอย่างหลายอย่างอันนี้นี่นี่มา
เจริญด้วยศีลเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยทาน
มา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 นี่มาก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกันตบประทายก่อพระเจดีย์ทราย
ผู้มีความเป็นไทยมีใจเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยศีลกิน่ทานด้วยศรัทธาของผู้พ่อผู้แม่
นี เพิ่นเตรียมถังน้ำมาเพิ่นก็มาวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อน
ในโพธิศรัทธาหรือศรัทธาในการตรัสรู้ทุกข์
จ้า วางไว้ก่อน จ้า
สมุทัยนิโรธมรรคขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา จึงขอชวนเชิญจึงขอเรียนเชิญพี่น้องผู้เคยเฮ็ดประจำทุกปี
แล้วก็จะมีพิธีสวดด้านในนะครับด้านในศาลานะครับพิธีสวด
ทุกปี มาร่วมด้วยช่วยกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ของเฮา
แล้วก็จะมีพิธีส่งน้ำพระส่งน้ำผู้สูงอายุผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะมีโรงทานนะมีโรงทานผู้ใหญ่ใจดีเอาโรงทานมานะครับ มาช่วยงาน จ้ามี อ้าว ไอติมกะทินี่จ้า
เอาไปเอามาผัวเมียนกอินทรีที่ทำหั่ง
เออ อ้าวเตรียมงานกันทีมงานของผู้ใหญ่เจียมนะครับปีนี้ได้รับมอบหมายให้ทำพญานาคประจำจังหวัดหนองคายนะครับในพิธีแห่งานสงกรานต์มหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เหตุอยู่พลพิสัยเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานไทยพลพิสัยเหตุนะครับแล้วก็ สิไป โชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับทั่วประเทศเลยนะครับงานมหาสงกรานต์ที่จังหวัดหนองคายวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์พญานาค ประจำจังหวัดหนองคายนะครับสาธุสาธุอันนี้ แกะลีลาอ่อนช้อยราวกับมีชีวิตนะครับนี่ นี่ยังบ่เสร็จนะแค่ขึ้นโค้งก็งามหลายแล้วพี่น้องสาธุสาธุปู่เอ๋ย จ้าโอ้สาธุเอ้าเห็นไอคือว่ามีคู่บ่ครับเป็นคู่บ่ เป็นคู่องค์คู่วะสององค์บ่ องค์เดียวบ่อ๋อองค์เดียว จ้า เออ โอ้ท่านนี้กำลังแกะลายสวัสดีจ้าช่างเปิ้ล <laughs> จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะได้ต่อเติม งาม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  อืม